ดีจ้าทุกคน คลิปนี้เป็น Resident Evil 4 ก่อนจะเข้าเนื้อหา ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าไปรับชมคลิปล่าสุดของช่อง นานๆทีจะมีคนดูเยอะแบบนี้ก็ชื่นใจอะสำหรับเกมนี้ผมเล่นจบไปนานแล้ว เคยไลฟ์ stream ด้วย ถ้ามันแบบผมรู้เยอะเกินไปก็ต้องขอโทษจริงๆ มา เปิดฉากแรกผมก็พลาดกดข้าม cutscene เลย ชิบหายแล้วโคตรคอนเทนต์ มาถึงก็ยิงศพแรกเลย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย เข้ามาภายในบ้านก็เจอกับลุงยืนเหงาๆกับกองไฟเดิมๆลุงครับเคยเห็นคนนี้ไหมครับ
คือกามอนติ
เฮ้ยลุงใจเย็นค่อยๆคุยกันดี และนี่คงเป็นศพแรกจริงๆที่เป็นมนุษย์ โชว์สตันแมนไปที เอาเหมือนเพื่อนบ้านลุงแกจะมาหานะเนี่ย
พวกมึงตายตามเพื่อนมึงไปเลย
ไว้ช่วยสหายร่วมโลกแป๊บ ต้องขอ spoil ก่อนเลย น้องหมาตัวนี้จะกลับมามีบทบาทเล็กๆน้อยๆให้เห็นแน่นอน เฮ้ยลุงอย่ามาชี้หน้าผมนะ ผมไม่ชอบคนชี้หน้า อุ๊ยอยากรู้ว่าหายใจอยู่หรือเปล่าอะและในที่สุดก็มาถึงจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของภาคนี้เลย ถ้าพูดถึง RE4 ภาพที่ลอยเข้ามาในหัวก็คงเป็นหมู่บ้านนี่แหละ ตอนแรกกะจะเข้าไปฟาร์มของชิวๆ แต่เหมือนจะมีพี่ใหญ่มาแล้ว หนีจ้า ก่อนจะสับตีนแตก มั่วจนได้โชค ปืนใหม่เข้ากระเป๋าจ้า เคลียร์แก๊งหมู่บ้านไปเกือบหมดก็มีแก๊งใหม่มาเติมอีก แก๊งหมู่บ้านไม่ค่อยน่ากลัวแต่ไอ้น่ากลัวจริงๆคือไอ้นี่ต่างหาก ตัดพี่เลื่อยไปได้หนึ่ง ที่เหลือก็เป็นแก๊งหมู่บ้านธรรมดา แต่ก็ไม่นานครับก็มีเสียงระฆังดังขึ้น พวกแก๊งหมู่บ้านก็กลับเข้าบ้านไปเหมือนจะมีอะไรสักอย่าง ถือว่าเป็นโชคดีของเราครับ ให้เสียงภาษา Thai โดย
รักแท้ไม่มีอยู่จริง
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะไปดูมันดิ ไม่มีใครอยู่ถือว่าของนี่เป็นของผมละกัน จัดระเบียบก่อนแป๊บจำได้จำได้ตรงนี้ของแพงขายได้ ไม่ว่าจะไปไหนก็มีคนมาต้อนรับเราอย่างดี ว่าไงคนสวยของพี่ ทางนี้ก็โคตรหรรษาจริงๆ มีก้อนหินยักษ์ไล่ตามเราด้วย แต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดีพระคุ้มครองว่ะโทษที และผมก็ชอบเกมนี้ถ้ายิงระเบิดในมือก็คือมันจะระเบิดทันที ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ แต่บ้านมันก็ดูแปลกๆ มีกับดักระเบิด คงจะเป็นสัญญาณการขโมยมั้ง เสียงอะไรตูมตามวะ เปิดออกดู อ้าวคุณเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ต้องห่วงแก้มัดให้ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงเขาหนีไปได้ ก็แก้มัดหัวใจง่ายขนาดนี้ อุ้ยเจ็บ สวัสดีครับลุง เป็นเจ้าของบ้านนี้เหรอ เอาลีออนไม่คุยกันดีๆก่อนนะ
กูไม่เกี่ยว
ตัดฉากเสียงพึมพำข้างหู พี่จ๋าหนูเที่ยวครั้งแรกอย่ามอมยาหนู และนี่คงเป็นตัวร้ายของเรื่อง ออกมาให้เห็นซะเร็วสงสัยค่าตัวถูก ตื่นมาก็งงว่าอยู่ที่ไหน เอ้าสหายกูเพิ่งแก้มัดมึงไปเมื่อกี้มึงโดนมัดอีกแล้วเหรอโอกาสหาคนปกติคุยด้วยคงยาก สหายดูให้ทีเคยเจอคนนี้ไหมแต่เหมือนความชิบหายกำลังจะมาถึงแล้ว นั่งคุยตามภาษาคนโสดทั้งสอง ไม่นานก็มีเรื่องบันเทิงใจอ่ะเฮ้ยชิบหายลุงกดถูกปุ่มก็สามารถรอดมาได้ ลุงอย่าฆ่าผมอุ้ยลุงผมขอโทษ สหายหนีไปไหนอะและนี่คือฮานิแกนแนะนำให้เฉยๆเพราะตลอดทั้งเกมคนนี้นี่แหละเป็นผู้ช่วยของเราวายทำมองพอเดินมาหาก็ไม่ใช่ทำมองหรอก แต่นี่คือพ่อค้าถ้าขาดมันไปเหมือนใจขาดเธอเลยแม่งโคตรเศร้าเลยวะมาจะมาเศร้าทำไมวะเนี่ยในเมื่อมีคนให้เราระบาย ลูกเตะเสียวเธอทิ้งส้นตีนไรปานีลูกยิงไอ้ชายชำลัก และนี่คงเป็นกุญแจไปต่อ รีบหาอีกชิ้นก่อนที่อารมณ์จะวุ่นวายไปกว่านี้ เสียบใส่แล้วไปกันต่อจ้า ระหว่างทางก็มีเรื่องกับคนอื่นตามเคย ถ้าได้สักตัวบอกเลยอิ่มทั้งซอย เดี๋ยวนะ น้องปลาตัวน้องเกือบเท่าปืนพ่อตาพี่เลยหนูเอ้ยขออนุญาตเข้าบ้านนะครับแต่ที่แย่ไปกว่านั้นรหัสเข้าบ้านมึงง่ายมาก ขอขโมยนะ รูปคุ้นๆเฮ้ยพี่จ๋าน้องผิดไปแล้วเดี๋ยวเอาของที่ขโมยมาไปคืนนะ ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมเอาไปคืนโอ้ยกูแค่เอาของมาคืนมึงเนี่ยชิบหายแล้วกูตายแน่ๆกูตายแน่ๆปังปังพี่ชายมองหน้าดีกว่าไหมมองอย่างอื่นมันเสียมารยาทอะเอาพี่สงสัยของขาดจนสติหลุดเจ้าของบ้านไม่อยู่แน่นอนว่าผมได้รับหน้าที่ดูแลแทนออกมาหน้าบ้านชาวบ้านก็พร้อมรุมเร้ากับความหล่อของผมผมไม่รอช้าที่จะให้กระสุนไปหอมแก้มแต่ละคนผมจำลักษณะของประตูได้เดี๋ยวกูไปเดินเดินไปไหนเนี่ยโชคดีที่ขโมยของ ไม่ลืมมันไปบ้านนี้มีใต้ดินด้วยแล้วมึงมาไงวะเนี่ยผมที่ดู YouTube เยอะเห็น speedrun เขายิงผมก็ลองยิงบ้างชิบหายแล้วมาเพียบเลยทางหันสายอีกแล้วเอ้าสายเราถ้าผมไม่กดข้ามตอนต้นคลิปทุกคนจะได้เห็นว่าไอ้นี่มันเป็นใคร 100% ตายแน่ๆเฮ้ยแถมเป็นอาหารมันด้วยชิบหายแล้วกูไปอยู่โลกไหนเนี่ยไอ้หนอนยักษ์ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะกูต้องไปจริงๆเหรอเดียมุมกล้องเปลี่ยนความชิบหายก็เกิดรับบทเป็นชาวประมงชั่วคราวแต่เหมือนปลาตัวนี้ค่อนข้างจะเลี้ยงยากนิดหน่อยเรียบร้อยจ้าเรียบร้อยก็แย่แล้วใครก็ได้ช่วยกูด้วยเดินขึ้นฝั่งแบบโคตรเหนื่อยแต่แย่แล้วครับกูท้องหรือเปล่าเนี่ยใครเป็นพ่อเด็กอ่ะก่อนจะเดินทางต่อผมขอมาเก็บของแป๊บศัตรูใหม่มาแล้วจ้านัดนี้เพื่อเธอเลย จำจาก speedrun เอาอะผู้สร้างเกมคงคิดว่ามันเดินสบายเกินไปเลยส่งไอเดอะฮักเนี่ยนะแต่เดี๋ยวน้องหมาไอ้น้องระวังอะมันแดกมึงแบบคำเดียวได้นะโอ้โหใจเย็นๆอยากสัมผัสก็เบาๆหน่อยสิเฮ้ยไม่นะเอเลนมิคาสะจะคิดถึงนายเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจเสร็จต้องย้ายตูดมาเป็นนักบุญแก้ปัญหาอะไรเสร็จสับอุ้ยน้องเจอกันครั้งแรกก็เล่นแรงเลยเหรอแล้วผู้หญิงคนนี้นี่แหละฮะที่เราตามหาอยู่ สวยใช้ได้เลยนะหนูหลังจากออกไปได้เดี๋ยวพี่ไปสู่ขอนะกระโดดลงมาเลยลูกบางทีหนูก็ฝึกปีนลงเองได้นะหลังพี่จะหักจ้ากำลังเตรียมวิ่งสายตูดหนีแต่ก็มีตัวปัญหาอีกตัวเข้ามาในชีวิตอีกแล้วทุกคนคงดูออกว่าไอ้นี่มันมีของแน่ๆมันก็ได้บอกกับเราว่าไอ้น้องคนนั้นก็มีเชื้อแบบเดียวกับเราในที่สุดกูก็รู้แล้วว่าใครเป็นพ่อเด็กชิบหายแล้วหลังเข้าหนีแล้วไอ้หนูทุกคนดูกระเป๋าผมสิพร้อมเป็นแลมโบ้แบบจัดๆอ่ะพอหนีออกมาข้างนอกได้ก็ใช่ว่าจะรอดลุงลุงนี่ไงสาวผมเดี๋ยวนะไอ้ลุงมึงโกงราคากูปะเนี่ยทางที่เราต้องผ่านมันก็เป็นทางหมู่บ้านที่เราเคยตบแก๊งชาวบ้านมาไอ้หนูปีนไปเปิดให้พี่หน่อยเร็วชิบหายแล้วมันยังตามมาอยู่เลยไอ้หนูเข้าบ้านลูกริออนใครเรียกวะเอาสหายหัวหลุยมึงชื่ออะไรนะโชคดีที่สหายหลุยอยู่ด้วยก็ช่วยยิงแบบสองพี่น้องหลังชนท้องอ่ะพอจบศึกสหายหลุยก็มีธุระไปทำต่อแยกย้ายไปทำตามอนาคตของตัวเองนะอันนี้มันให้เราเลือกว่าจะไปทางไหนผมเลยคิดว่าซ้ายผ่านตลอดคงใช้ได้กับที่นี่นะแต่คงคิดผิดไปมั้งแต่ก็รอดมาแบบหัวเกือบหลุดอะครับตอนนี้เรายังเข้าประตูหน้าเราไม่ได้ต้องไปหากุญแจก่อนนี่คือรถกระเช้ามาหานะเธอนะโคตรโรแมนติกอะว่าไหมมาถึงหน้าประตูก็เตรียมใจไว้เลยก่อนจะไปดูต่อผมขอฝากช่องเล็กๆน้อยๆชิคเก้นนินจาสามารถไปกดติดตามกันได้เป็นสตรีมเมอร์สายเกมอยู่ในทวิต มีอะไรอีกเปล่าวะอย่างน้อยก็ไปตามดูหน่อยละกันจ้าเอ๋จ้าทุกคนคงจำได้เฮ้ยแค่พาไก่ล่างเฉยอย่ารอช้ากันหนำให้ตายไปเลยคราวนี้เหลือแต่ส่วนบนก็ง่ายๆเลยครับนี่ไงกุญแจเราไหลออกมาแล้ว สแกนรหัสผ่านถูกต้อง แย่แล้วครับแก๊งชาวบ้านตามมา ไม่รอช้าที่จะตัดสะพานทอดรักขออัปเกรดปืนก่อนที่จะไปลุยต่อเหมือนความลำบากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วอะแต่ก็มีอะไรน่าตื่นเต้นเรื่อยๆมึงยืนดูอะไรอะคิดถึงนะถึงจะไม่ได้โทรหาบ่อยๆแต่ก็รักเหมือนเดิมอะระหว่างทางก็มีปริศนาอะไรให้แก้ไขน้องจ๋าอากาศเงียบดีเนาะรีออนนายกินเตี๋ยวไหมเอาชิบหายแล้วลืมเอาตังมาไม่เป็นไรฉันเลี้ยงก็ได้นะไม่ได้สุภาพบุรุษต้องเลี้ยงสาวจ้ะกลับบ้านไปเอาตังก่อนแป๊บเดี๋ยวมาจริงๆผมติดตรงนี้นานมากเลยจะเห็นข้ามฉากหน่อยๆและนี่เป็นตัวร้ายอีกตัวที่รอให้เรามาตบต่างคนต่างปะทะวาจากันจำคำผมไว้เลยมึงโดนหนักแน่ถ้าให้พูดจริงๆไอตัวที่ผมไม่อยากเจอที่สุดก็คือไอตัวนี้นี่แหละอยู่เฉยๆกูยิงไม่โดนอาการของน้องก็เริ่มไม่ดีไอเป็นเลือดพอชายหล่อถามหน่อยก็ทำทรงตีตัวออกห่างสุดท้ายก็เป็นไปตามระเบียบครับอีหนูมึงดื้อจริงๆนะเหมือนจะมีเด็กน้อยที่หายตัวได้แต่มันก็ไม่หายไปจากใจเธอหรอกโอ้ยไอ้น้องอย่ามาขืนใจพี่เลยและภาพต่อไปนี้เป็นการสังหารหมู่ปูมมันหนีไม่ได้งั้นเหรอข้าจะตามเจ้าไปเหมือนผมจะเจอเจ้าที่แล้วพอผมจะไปหาก็กลับเล่นตัวถ้าผมปล่อยมันไปมันจะเป็นปัญหามากเลยทีเดียว อย่างน้อยในเรื่องร้ายก็มีเรื่องดีอ่ะจ้าเอ๋ไอ้หนูจะไปไหนหรอพอได้กุญแจก็อย่ารอช้าครับผมรู้สึกขนลุกกับปริศนานี้จริงๆมึงรอกูก่อนนะกูจะตบให้หมวกหลุดเลยเฮ้ยเดี๋ยวสิอย่าลืมอันนี้เป็นชิ้นส่วนที่เราต้องไปตามหาอีกเธอก็เหมือนเขาวงกตเพราะฉันหลงจนหาทางออกไม่ได้เฮ้ยใครอะเราก็ได้ป่ามือกันนิดหน่อยอุ๊ยสาวน้อยเป็นไปได้คืนนี้ว่างไหมพอถอดแว่นรีออนก็รู้เลยว่าเป็นเอดามันเป็นซูเปอร์แมนหรือไงทำไมถึงมึงดูไม่ออกตั้งแต่แรกยังไม่ทันได้กินข้าวด้วยกันก็ต้องจากกันไปอีกแล้ว ที่รักจากแรคคูนซิตี้เดินทางต่อจ้าและนี่คงเป็นห้องแห่งความตาย 100% ชัดเจนจ้าโอ้ยตัวจ๋าหัวลากก่อนก็ได้เริ่มเห็นตัวใหม่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นไอแมงมุมนี่ว้าวสหายคลังแสงของเราดูไอ้กล้ามใหญ่นี่ดิเดินแบบเงาๆเอาสหายหลุยเฮ้ยเอานี่ก็คงเป็นธุระที่สหายหลุยไปทำมาเดี๋ยวนะคือสายตากูมองไม่ผิดใช่ไหมว่ามันออกมาจากตรงนั้นน่ะสหายหลุยไม่เป็นไรใช่ไหมเดี๋ยวเอายาหมองมาทาให้เดี๋ยวก็หายจากมุมนี้น่าจะเห็นหัวใจนะ
มึงแน่ใจนะว่าเห็นหัวใจอะ
หลุยไม่นะ
มึงฟังนะ
รีออน
หัวใจของกูนะอยู่ที่มึงนานแล้ว
หลุยมึงยังไม่ทำประกันจากนั้นความรักทั้งสองก็สูญสลายไปกับสายลม <coughs> เขียนบทดราม่าก็ซึ้งดีเนาะผมรู้สึกแปลกๆเมื่อมีหลอดเลือดของตัวปัญหาขึ้นมาอยู่ข้างจอยิงมึงทิ้งเลยดีไหมเนี่ยไอ้หนูเอาหัวหลบหน่อยแย่ละครับมีแขกมาหาในใจก็อยากจะปล่อยให้ตายแต่ก็ช่วยๆไว้หน่อยก็ดีเอ้าประตูล็อกออกไม่ได้นี่ไงกุญแจเรามาแล้วโอ้โหครั้งนี้เราได้เป็นน้องสาวชุดขาวขาสวยแล้วเนี่ยออกไม่ได้ใจโรคจิตเราต้องไปหาชิ้นส่วนซึ่งมันก็อยู่ไม่ไกลนี่หรอกข้างในมันโคตรจะมืดแก้ปริศนาแป๊บนี่ไงได้แล้วได้ชิ้นส่วนอีกแต่มันคือความโชคดีในโชคร้ายไม่นะเดี๋ยวแม่ว่าแต่ละมุมห้องมันก็รอสับเราอยู่หุยเล่หุย หุยเล่หุยสุดท้ายปลายทางของเราก็มาประจบพบเจอกันไอ้หนูใจเย็นพี่ยังมีที่รักที่รอพี่อยู่ถ้าผมจะไม่ผิดทางนี้คงเป็นทางที่ไปเอาชิ้นส่วนต่อนี่ไงเจ้าชิ้นส่วนไม่พูดคงรู้อยู่แล้วว่าที่นี่มันโคตรร้อนกว่าประเทศ Thai นิดหน่อยอะสวัสดีจ้าหนูว้าวแม่สาวน้อยของพี่แค่ปริศนาอะไรตามเคยแล้วก็มาเจอบุคคลที่น่าโดนกระทืบที่สุดถ้าผมเป็นรีออนคงไม่ยืนคุยแบบนี้หรอกชิบหายแล้วจ้ามันเป็นกับดักแต่ไม่เป็นไรเราหนีรอดแล้วเอาเฮ้ยมันมาได้ไงวะเนี่ยแวะตบอัศวินก่อนไอ้ก้อนโตนี่คืออะไรเนี่ยเอาไอ้แมลงมึงพาไปไหนอีกเนี่ยกูเพิ่งช่วยมาเองเนี่ยไม่นานกองทัพแมลงก็ลุมผมพวกมันทำงานเป็นระบบมากพระเอกมาแล้วเฮ้ยไอ้หนูสมบัติที่ซ่อนอยู่ที่ไหนอะแย่แล้ว skill พระเอกจะมาตายแบบง่ายๆไม่ได้แต่มันก็เริ่มส่งลูกน้องมาตบเราแล้วแง่เอเลี่ยนบุกโลกมาเซ่มาเซ่ ที่รักผมรู้สึกว่าผมเป็นคนอันตรายมากระเบิดเต็มตัวไปหมดโอ้โหไม่ได้เจอกันนานครั้งนี้มึงเอาเพื่อนมึงมาด้วยเหรอจังหวะนี้แหละคราวนี้เพื่อนมึงก็หายไปแล้วเหลือไอ้ยักษ์ตัวเดียวก็ easy แบบเกือบตายเลยอะครับผมรู้สึกว่าการเดินทางมันค่อนข้างนานไม่ว่าจะเจอแก๊งชาวบ้านหรือนั่งรถไฟรอยิงคนและก็ตายแบบไม่น่าตายช่วยด้วยไอ้นี่มันวิ่งตามหนูในที่สุดกูก็มาเจอมึงจนได้เดี๋ยวนะมึงเป็นตัวอะไรเนี่ยไม่เป็นไรกูอัพปืนมาเพื่อมึงเลยโอ้ยหนูแต่เกิดได้พี่เป็นแฟนรับรองว่าน้องสบายทั้งชาติเลยนะที่รักของพี่มาถึงนี่เลยเหรอจ๊ะขอแค่ได้มองหน้าเธอแม้เธอจะไม่สนใจเราก็ตามพอถึงที่ก็มีสายเข้าครั้งนี้เป็นไอมีงูในกางเกงที่ฆ่าสหายเราไปเหมือนเรากำลังเข้าใกล้แบบสุดๆแล้วการเดินทางของชายเหงาก็มีอุปสรรคซะเยอะเหลือเกินอุ้ยอุ้ยกอดพี่เบาๆก็ได้น้องจ๋าภาพต่อไปนี้อาจจะทำให้คิดไปเองย้ำนะเตือนแล้วเหมือนจะมีเจ้าตัวปัญหาใหม่มาเพิ่มอีกตัวแต่โทษทีน้องเอ้ยพี่ฟาร์มมาเยอะเล่นเกมคีบตุ๊กตากันดีกว่าขึ้นมาหาความหวังขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่ได้ตอบรับอะไรพ่อชิงกูมาเสียเที่ยวตามหาตำแหน่งจากกล้องวงจรพร้อมกับคีย์การ์ดว่าไงสาวน้อยจะกอดพี่ก็ไม่ว่านะออกจากห้องขังก็ยังไม่ทันได้ไปไหนก็มีแขกมารอรับกลับมาตรงที่คีบตุ๊กตาไอ้น้องแฟนเก่าน้องเคยทำอะไรเสียวๆไหมหมายถึงกระโดดลงเหวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหวอะไรแต่มันเป็นกองขยะพร้อมกับตัวปัญหาร่างใหม่ไอ้พวกในแนวนี้นี่แหละที่ผมไม่อยากจะเข้าใกล้ตัวมันเลยแต่พอได้ฆ่ามันเท่านั้นแหละพี่จ๋าให้ 20,000 อย่างนี้ก็น่าเข้าหานะเนี่ยคงไม่ต้องให้เดานี่เป็นการไล่ล่าย้ำนี่เป็นการไล่ล่าทุกคนดูตอนนี้ดิกระเป๋าต้นเกมมาเทียบก็คงเทียบไม่ติดเลยอะตอนนี้โคตรอันตรายระดับรุนแรงพังกำแพงซะหนูอย่าปิดกั้นตัวเองผู้ชายดีๆจะได้เข้ามาหาบ้างคิดถึงลุงมากเลยขายของถูกๆหน่อยก็ได้กูลูกค้าประจำและสิ่งที่ผมไม่เข้าใจคือลูกสาวประธานาธิบดีขับรถอย่างนี้ได้โชคดีที่ดู speedrun บ่อยก็ไม่โดนตีเลยอะครับแย่ละครับชนแบบ 300% เปิดมาก็เจอไอ้งูในกางเกงมันแค่ทำปางห้ามญาติก็ลงไปนอนปวดใจเลยคนนึงโดนอีกคนนึงจะไม่โดนได้ไงคราวนี้มันสิงน้องไปเลยอะไรวะเนี่ยตัดภาพมาอีกฝั่งที่รักเล่าคุยกับไอ้หน้าโหดที่เล่นของมีคมเดินคนเดียวเงาๆสาวข้างกายไม่มีเฮ้ยใครอะบาดแผลคนหล่อมันก็ได้เปิดในเรื่องว่าไอ้หน้าโหดนี่เป็นเพื่อนเราสมัยก่อนแต่ผมก็ไม่สนว่าเป็นเพื่อนกันแต่ทำหน้ารอกูเจ็บจงจำไว้ว่าบาดแผลที่หลังคือความอับอายของนักดาบนี่ถือว่าให้เกียรติมึงมากนะเฮ้ยใครก็ได้ช่วยทีไอ้โรคจิตที่ฆ่าผมที่รักคุณมาช่วยผมเฮ้ยกูว่ามึงไม่ใช่คนแล้วนะมันก็ได้ท้าทายว่ามันจะไปรอที่สนามจริงที่รักดูแผลเขาหน่อยดีเจ็บมากเลยฮัลโหลกูมีเรื่องเศร้าอ่ะเอามึงใครเนี่ยคงไม่พูดคงไม่ได้ตรงนี้คือไฮไลท์เลยผมรู้สึกชอบไอ้แบบนี้ที่สุดมันดูเท่อะอย่างน้อยก็มีเวลานั่งพักกายพักใจอะเหมือนภาพมันจะสื่อความชิบหายว่าอยู่ข้างหน้านี่เองนี่เป็นเครื่องสัญญาณที่เราติดตัวน้องสาวไว้นั่นไงมันมาแล้ว ผมจะขอเล่าแบบเร็วๆเลย แล้วก็หาทางออกไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดโซนไปทีละโซนสุดท้ายก็มาถึงพื้นสักทีเรื่องมันจบง่ายไปก็คงเป็นไปไม่ได้ มันปีนกลับมาคราวนี้แหละชิบหายไปไม่มีที่หนีซะด้วย ผมถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะใช้ระเบิด มันก็เหมือนคนนะครับโดนบ่อยๆจะทนได้ยังไง อุ้ย50,000มาหลายๆตัวเลยก็ได้นะทำไรอ่ะสหายบูมแล้วก็มาถึงที่นัดกันไว้ แต่ก็ไม่นึกว่าฝ่ายตรงข้ามจะถอดเสื้อรอเราแล้วแหม่คุณพี่นี่ก็รีบรอจริงๆนะแต่สิ่งสำคัญคือการออกไปจากที่นี่ก็ต้องมีชิ้นส่วนเพื่อไปปลดล็อกประตู เดี๋ยวสิใจเย็นคุณพี่ วิชาลำดาบมือเดียว ก็จะไปถึงตัวมันก็เจอหุ่นยนต์ระเบิดพวกมันนี่ก็รู้มากซะจริงเอาสยากูเกือบหมดเลยแน่นอนครับ speedrun ช่วยชีวิตผมไว้ ผมรู้สึกอิจฉากำแพงมากที่มีผมคอยเอาชิ้นส่วนมาเติมเต็มให้ แต่ผมคิดไว้เสมอว่าเธอคือสิ่งสำคัญที่มาเติมเต็มสำหรับผม จดแป๊บ และนั่นไงสหายที่เราติดต่อไป ผมกับสหายก็มันกันพักใหญ่เลยครับ สุดยอดเลยสหาย เอ้ากูค้างอะไรวะเนี่ย ผมกำลังของขาดแต่ที่แย่ที่สุดคือที่รักผมมาถูกเวลามาก พี่มีอารมณ์มากเลยที่รักถ้าไม่ถูกเตือนสติผมว่าคงบีบคอตายห่าแน่ ขอโทษนะที่รักพี่ไม่ได้ตั้งใจนั่นไม่ใช่ตัวพี่เลย ลองปืนใหม่ลองปืนใหม่ กว่าจะได้เจอกันก็ทำเกือบเหงาทั้ง Game แต่ก็มีตัวกูพูดยังไม่จบเลยอยู่ๆไอ้งูในกางเกงก็เต้นเฉย ถ้าที่รักไม่มาช่วยผมคงนอนตายข้างน้องแน่ จังหวะนี้นี่แหละพาหนี เฮ้ยอะไรอะมึงไม่สะทกสะท้านอะไรเลยเหรอ ชิบหายแล้วรออะไรอยู่อะหนีจ้า ตอนนี้มีทางเดียวที่เราจะรอดคือต้องเอาเชื้อไอ้งูในกางเกงออก พี่เปิดก่อนจ้า ต่อไปตาน้อง เอาจริงๆตอนผมเล่นทำไมผมยิ้มฉากนี้ก็ไม่รู้ว่าแปลกๆเนาะ ไม่มีเวลาแล้วเราต้องมาจบเรื่องนี้กัน เอาที่รักของพี่ อะไรอะ <laughs> คือรู้จักการเป็นทาสมึงละ แต่แป๊บช่วยเมียก่อน ต่อไปมึงโดน หันไปเกาหลังแป๊บเดียวมึงเป็นตัวอะไรเนี่ย ผมเริ่มแยกไม่ออกว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ระหว่างปูกับแมงมุม งูหายไปเลย ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่ามันกากมาก แค่ทำอะไรแบบเดิมๆที่รักก็ส่งลูกชายมา แต่นี่คือความแย่ของกระเป๋าที่เล็กเกินจะเอาลูกชายไปสวมกอด แต่ก็หาวิธีจนได้อะมาปิดฉากไออดีตงูปัจจุบันเคยกลายเป็นแมงมุมกับปูอะไรก็ช่างอะตายแล้วครับ และนี่ก็เป็นสิ่งที่สหายหลุยต้องแลกกับมันมาด้วยชีวิต แต่ก็ยังไม่ทันได้ระลึกถึงกระโดดปืนจ่อหัวใครจะไปกล้าทำอะไรแปลกๆล่ะ ที่รักไปไหนอะเอาติดรถกลับไปด้วยดิ ยังไม่ได้รางวัลคนเก่งเลยอะถ้าไม่บอกคงรู้อยู่แล้วเนาะ กูไม่น่าขอรางวัลเลย อย่างน้อยมันก็ให้กุญแจเรือมา ไปเร็วสหายน้องพี่ ที่นี่กำลังชิบหายแล้ว มาขึ้นมาเลยน้อง จับพี่ดีๆล่ะ ทางที่ดีก่อนเลยก็ได้นะก่อนก็เริ่มชิบหายขึ้นบางส่วนแล้ว ไอ้หนูจับให้ดีลูก เอาไปไหนอะยังโชคดีนะเนี่ยที่มึงว่ายน้ำเป็นเนี่ย ไอ้หนูถ้าอยากเด็กกับพี่คงต้องเป็นคนอื่นแล้วล่ะเพราะพี่มีเมียแล้ว ในที่สุดก็จบสักที ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็อย่าลืมไปดูกันสำหรับคลิปหน้าว่าจะเป็นการผจญภัยแบบไหนหรือเป็น Game อะไรก็ติดตามรอไว้เลยบาย
Away. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade.